มาท้องมามา ออกมาแล้วนะ
บ่ต้องกินบ่ต้องกินอ้ายก่อน
เออ
บ่เขาบ่ได้เปิดนะเปิดอันนี้ภาษาแว่น
บ่ได้เปิดเราบ่ได้เปิด
ภาษาแว่นนี่คือ
เราจะเปิดไม่ใช่ภาษาไปอะไร
นะ
อยู่แล้ว
เราปิดคลิปผู้แห้งละ
เดี๋ยวจะปิ้นไม่ใช่คอย
อืมแล้วสิโหลดผู้แห้งแล้วเราโหลดเป็นคลิปนะ ใครจะไปถ่ายว่าสามสิบนาทีว่า ว่าแกก็หย่อยแกพวกนี้
ดีใจนำหลายๆ เอฟ ซี ว่าเฮือนคือหกแท้กันอันอ้ายสมบัติว่า
โอ้ยมันก็เครื่องเนาะ
บ่มีเวลาบ่ บ่มีเวลา
มันบ่มีเวลา
เออ
พ่อแม่น้องเอ้ย
บ่ตีแล้วเนาะตื่นเช้ามาก็ไปค่ำมาแล้วก็มาว่าดึกดื่น
แม่นตื่นเช้ามาก็ไปค่ำมาก็มา
เออ บัดพี่เกษาเพิ่นเลิกดึกบัด
คืออั่น คือเมียก็คือกันลางเทื่อก็แปดโมงกลางคืนก็เห็นหน้า
เออ
อยู่ในเรือน เฮ็ดเวียกให้โอถ้าบ่เฮ็ดโอก็บ่มีเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม แม่นแม่น
ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดหยังจักอย่างก็เงินเดือนก็คือล้านแปดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าว่าเราเฮ็ดโอหยังเข้าไปก็เงินเดือนเราก็เพิ่มแหน่นะ
โดย
พอได้ใช้ได้จ่ายก็บ่ว่าดอกถือก็ได้ก็ต้องก็ได้ปัจจัย
อืม
แต่บ่โอ้ก็บ่มีเงินซื้อกินพี่น้องเอ้ยแน่จ้ะ
แม่นมีเงินซื้อกิน
แม่น
ถ้าว่าเงินโอก็คือ เอาสมบัติว่าแล้วเนาะเงินโอก็โอสามชั่วโมงก็สองชั่วโมงเราก็เป็นเงินเดือนเนาะ
อืม อา
ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็ให้เนาะเพิ่นให้คือวันจันทร์ถึงศุกร์เพิ่นจ่าย
อืม
จ่ายก็ได้เทื่อละแสนปลายแสนเจ็ดสิบห้าพันเนาะเงิน
อืม
พอได้ซื้อน้ำมูกน้ำมันใส่นะ
แม่นแล้ว
จังซี่แหละโอ้หกก็คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
หกก็คือ เอฟ ซี เห็นนี่แหละเนาะก็บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่หาก็บ่ได้กินอันใดก็ได้
นี่แหละพี่น้อง หนึ่ง
หาเงินไว้ก่อนเนาะหกกะยามันจัดนำหลังก็ได้เนาะอืม
แม่น แม่น
แม่น อันนี้ก็
ส่วนเรื่องเว้าเรื่องหกนี่จะเรื่องได้ก็ได้นำได้ก็ได้
คือ
แม่น
คืออันนี้ก็
อืม
ว่าเบิดเดือน
ยามมันมีโอกาสนี่เราพากัน
อันนี้แหละ
แม่น
ค้นคว้าโลด
อันนี้แหละว่าเบิดเดือนนี่แหละว่าปรึกษากับเมียนี่ว่าสิเอาสร้างมาเฮ็ดนี่เท
แม่น สิเทพื้นนะ
เอ
พื้นนี้
สิเทพื้นนายจ้ะ
อ
สิเทพื้นเรือน
อือๆ
อันนี้สิว่าเฮือนเกซ่ากับหกก็คือว่าแน่เนาะอันนี้ก็ยอมผิด
นี้นะว่าเทเออ อืม
เออ
อยู่นี่นะ
ยอมเฮ็ดเนาะแม่น
โดย
ก็เลยกันบ่มีเวลาจังได๋สาเฮ็ดเวียกคือในวันลาวันพักมากอะ
อืมคือ คือเสื้อผ้านี่บ่ตากไว้นี่จักสิตาก
อืม
ที่กีตามของใดจังว่า
เอาไสเนาะพ่อแม่น้องถ้าตากหลังบ้านบัดฝนตกมาบัด
เออ
บัดมาบ่ทันเด้
มาบ่ทันจังได๋ซะ
แม่น
อืมมันก็เปียกเบิดเครื่อง
โดย
คันบ่ได้หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยคือใน
ของ
แม่น
เอฟซี เพิ่นว่านั่นเนาะผิดก็ผิดนั่นแหละเนาะจังได๋ซะ
นั่นล่ะ อืม
โดย
หกก็หกนี่แหละเนาะ
อืม อืม
หกก็ไปอัน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ไปเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ำมาแล้วก็จนได้เห็นเฮือน
แม่นบ่แม่นว่าเรา
อืม
บ่แม่นว่าเราเขานอนอยู่เขานอน
เจ๊สิหาเวลาให้เฮ็ดเนาะ
แม่น
แม่นเป็นไปบ่ได้เพิ่นนอนเดึ
เออเลิกบ่เลิกเลิกว่าไปไปแต่เช้า
เลือกก็เลิกแต่ดึก
กเดึกนะ
อืม
คือมีเวลาก็คือมื้อเดียวนี่แหละ
อืม
เออคือว่าสมบัตินี่บ่มีเวลานะสมบัตินี่
อืม
ๆบ่
หาข้าง
บ่คือ
มีแต่มื้อวันเสาร์นี่
นอกใช่ปะ
บ่คือมื้อเราหยุดสิก็พักผ่อน
อืม
แม่น
เออมื้อเดียว
อืม คือเมียพักผ่อนเฮานี่ก็กินข้าวแล้วก็ไปอีกนี่
อืม
คือเกษานี่แห
อืม
เข้าบริษัทนี่
ละมานี่ก็คือนี่ก็บ่สำบงสำบายแน่ก็อดสู้ปานนี้แล้ว
เจ้าบ่สบายบ่นี่นะเป็นหยังเป็นไข้
แม่นบ่สำบาย ไข้ไปว่ารู้สึกว่ามันเป็นตุ่มแน่
เออ ออกหมากแดงไปจ้ะ
จักจังว่า
เป็นเตืองแล้ว
ประมาณช่องมื้อนี่แหละ
อื
อดสู้ไปเรียกพี่น้องเอ้ยคือนี่แหละ
ม อืมอืมอืมแน่นแน่นแน่น
เอาใส่แล้วเกลือเป็นนัวเด้อ
สู้ กินยมกินยาไปอะไร
แม่น
ซักฉีดยงฉีดยา
เป็ดกินก็เด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ยังไม่ได้กินกับข้าวเพลใช่มันนี่ก็ได้
เอาเฮ็ดรถ พากันเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
แม่นเบิ่งเบิ่งไอ้ใส่ได้เกลือเป็นนัวเลยนะ
โอ้
ให้เพิ่นเลยบ่นี่
แซ่บอยู่ดอกแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงเนาะ
อืม
แม่แกงหน่อไม้เลยโอ้
มันไหนแกงหน่อไม้นะแกงผัดแกงหมี่
อืม
แกงหน่อไม้
ชื่อบ่น่วมน้องดอยสานั้น
โอ้อันน่ะไหวคนชูงคือว่าอะไรหนัวลงแล้วมันมันแก่เลย
เออเจ้า เออเนาะฮะ
มันหนัวมันแก่เลย
ได้อยู่ได้พอดีแซ่บได้นั่นนะ
วันไหน
ยอดมันนะ
โอ้
สูงหลายก็ได้ตัดคือเก่าแล้วมันไกลเฮือน
แล้วลืมสั่ง
เออเจ้าเจ้าตัดให้มันเพียงพอดีเฮาไว้กินนอมันนะ
อืม
ล่างแล้วนี่
ล้างแล้ว
ว่ามันมาหัก
หมอ
ล่างอีกปุ๊บ ล่างกันเดี๋ยวจะหักนะ บ่บ่หัก ใส่ลูกว่า
อ้าวโอ้
สวัสดีเนาะ
ซ้ำกันเบิดนี่เนาะ
ไม่ซื้อมาช่วย
ซ้ำกันเบิดว่ะ
พี่ไทยเอาข้าวแน่ดิ
ตอนนี้ยังที่สองเราอยู่นี่
เออไผอายุหลายกว่าหมู่เลยนี่ ผู้นี้บ่
ตอนนี้ยังที่สองเราอยู่นี่
จักปีอะนะ
อันนี้ ปีละดูสิบห้า
สิบห้าเจ้าเด้
สิบสี่
ผู้นั้นเด้
สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด
เออ มีมีชื่อหยังแน่
อันนี้เด้อที่เจ้าเด้อนี่เด้อ
ชื่อรุ่นลาแล้วก็แมนเต้ย
เพิ่นถ่ายคลิปนี่แม่เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เด้อ
อันนี้พลอย
เออ
แม่เพิ่นผู้สร้างเฮือนเนี่ยเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เด้อนี่
โดย
นั่งเบิ่งคลิปอยู่แล้วแม่เพิ่น
พี่สมบัตินี่ถือว่าสุดยอดพี่น้อยพี่เอซา อ่าเอาลูกเอาหลานมาอยู่นำอืมเพื่อเพิ่น นี่แหละหาเงินหาคำพี่น้อยเนาะ
เสร็จวันนี้
บ่มีไผเฮียนจักคนบ่นี่ ป้าเสือดำมันลางมาคือห้ามได้นะ
เป็นมาที่ดำ
ปิดมาบ่รู้ฮะ
งานใช่ไหม
อ่าติดต่อ
แกงดีๆเด้อของกิน
มีแต่คนงามพี่น้องเอ้ยเนาะ คนอันบ้านนะจิระม่องบ่
บ้านหนองบัวลาว
หนองบัวลาว
แม่นหนองบัวลาวเมืองชล
เออ แถวนั้นม่วนเด้แถวนั้นหนองบัวลาวนะ
แม่นหนองบัวลาวเมืองชลบุรี
อืม โอ้
ตอนนั้นอ้ายเมื่อน่ะเพิ่นมาหาพ่อแม่แม่เพิ่นมาหาเองว่าโอ้ยเอาลูกหลานไปเฮ็ดเวียกนำดีกว่าว่ะ
อืม
เด้อไปก็ไป
อืม
ว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นยังรับคนหลายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นี่ค่ะ
ครับ
เออ พี่เกชาเป็นคักและเนาะยิบน่ะเนาะ
เป็นแหน่เลยนะเนาะ
<laughs> คอยเฮียนไปแน่เนาะ
อืมค่อยเฮียนไป
อืม
ค่อยไป แต่ใส่ระหว่างกระดูก ชิ้น
งั้นงั้นงั้นจะเอาไปช่วยใช่
อืม
โอ้ยเอามาแม่ชิ้นน่ะว่า
ใส่เลยให้มันเปื่อยดิ
ชิ้นบ่ได้ไปชิ้นบ่ได้ใส่ไหม
อืม
มันบ่เป็น
ผักขะแยง
เดี๋ยวมาใส่ชิ้นก่อนที่จะเอาเอา
เนาะ เสียงทึกนึกน้อง ดีแล้วจะบ่เหงามีลูกมีหลานมาอยู่นำ
แม่
มาเอา
ใครก็อยู่สองเท่าแล้ว
ออก ออกมาออกมาก่อน ไปไป
เบิ่งเบิ่งทางสวนมันก่อน มีแต่ผักนางเลิศเนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้ผมซอยอะไรนะที่เดียว
โอ้หมากหุ่งดกอีหลีนี่ ต้นหมากหมอกหมากมี่ คือสิหลายเนาะหน่อมันหน่อไม้เนาะ
เขาได้กินอยู่ประเทศ
บ่ เจ้าใส่น้ำอยู่บ่ในแท่งนี่
ใช่อยู่
ว่า
อืม
ว่าท่านใช้ว่าจะ
ท่าน้ำฝนบ่
ว่าจะให้บ่เราเฮ็ดอัน นั่นให้เฮ็ดอ่าง
อืม
เฮ็ดอันหม้องว่างให้
อืม
สถานที่ว่างให้นะ
เฮ็ดร้านว่างเนาะ
แม่นท่านว่าง สิก่อเลยครัวดินบล็อกเขาก็ยัง
โดย
ดินบล็อกเขายังหลายอยู่
อืม
อ๋อนี่บ่ ประเทศก่อนนี่
พู้นน่ะ
บ่เทก่อน
โหติ TikTok นะดาว
นั่นแหละ
TikTok ได้เนาะ
<laughs>
มีแต่คนเขินเนาะคนเขินคนอาย
เด้อผมบ่เคยพอกล้องมาเลยผมบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อ
อืม ผู้เสกผู้สาวกันแนวนี้แหละเขาก็เขินกล้องเขินหยังธรรมดาจักมันเป็นจั่งใด
เออ
ก็บ่ติเขาแหล้วเนาะ
อืม ถ่ายคลิปอยู่บ่
หาย
อืม
บ่ฮ้อนบ่นั่งอยู่ในคือบ่เปิดประตูไปทางนี่
อืม
สลาไปทางใดคือมีสมองอยู่บ่
ฉลาดที่ไปใส่บ่จักนำเรานะ
อืมสุกบ่มะม่วงน่ะ
บ่
ม่วงเหี่ยวบ่
มันยังไปกิน
เอ อ
บ่มันยังมันบ่ได้สุกออกมา
ม่วงเกษตรบ่ม่วงหยังสวยบ่
อืม
ม่วงคิวบ่
เอาตอนเดียวพอเนาะ
เนื้อหมูบ่นี่
อืม
ปลาแดกขนาดอ๋อคือไปถอกใส่นั่นคือบ่เอาใส่อันนั่นน่ะบ่ บ่คือบ่ใส่อันนั่นน่ะ
ไม่ได้แล้วถึง
โอ้ยจังเลย เจอนอนนอกกินหน่อยหั่น
นอนแล้วมีโปรตีน
เออบ่แล้วผู้มักก็มีได้
<laughs> ผู้มักมีได้
อีหลีเนี่ย
ไปสิมักนอนยังว่าแท้
ผู้มักสกปรกก็มีได้ เขาบอกตรงเลยกูบ่มักคือกันได้
อืม
คือหนอนเนี่ยหิว มาเอาหมอนี่ เอาหมอนี่
<laughs> มาใช่ล่ะ เออ สบายดีไปใช่นะ
เมื่อเห็นเราพ่อเรามาจากห้องหมอ
เออ สละ
พ่อเรามาจากออกจากห้องหมอแล้ว
อ้าวเป็นหยัง
โอ้โห
เออ คือเห็นนั่นนอนอยู่ห้องหมอบ่ โรคพยาธิเก่าน้อยแน่เนาะ
ลูกเก่าแล้วนะพยาเก่าแล้วนะของคนเฒ่าเนาะบ่ติไผ
อืม คนคนเฒ่าแล้วเนาะเออเฒ่ามาก็นี่แหละโรคภัยไข้เจ็บ
แม่น
หาเงินไว้หลายๆ
มันบ่
เออ อายุเราหลายไปแฮ่งอันนั้นเปลี่ยนแปลงไปพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้วพี่มั้ย
จักอิหยังสิเกิดขึ้นบ่รู้
ได้แล้ว พอแหละ
เออ ไปเฝ้ามันเด้อไปเฝ้ามันเด้อ
อืม
อ๋อมือดำนะ
อืม
เจ้ามือดำปีเลย
อืม
มีแต่ผู้ชาย
มันมาเที่ยวฮอดก็ใช่ใช่นี่ก็เป็นสาวแล้ว
หนองบัวลาวคนหนองบัวลาวโธ่มีหยังโทรศัพท์บ่นี่
แม่น
นี่ได
บ่อันนั้นบ่
อาจจะเว้าอยู่พี่สมมุติก็ได้ยินบ่
บ่บ่บ่ได้
บ่ได้ยินบ่
มันออกจากอันมันมันออกจากห้องห้องควบคุมเขาแล้ว
โอ้
มันออกจากห้องควบคุมเขา
ใช้โทรก็ได้บ่นี่
ฮะมีแต่ใส่เว้า
ใช่เว้าเจ้าลองเว้าดูมันสิดังบ่
แบบว่า แบบว่าเฮาเฮาเอิ้นกันนะแบบว่าอัน ว่าเข้ามาเด้อที่ก็มาเอาเข้าเด้อนะแบบว่าบอกนะ
อืม ดังบ่เจ้าว่านี่
เฮานี่คือเฮานี่คือศูนย์สาม
เออ
อันนั้นคือศูนย์หนึ่งนั่นคือศูนย์สองเฮานี่คือศูนย์สาม นะ
เว้าบ่เนาะ
บอกว่า พ่อเฒ่ามาเอาเข้าเด้อที่เราก็ได้ยินนะแบบว่าเราได้ยิน
<laughs> พอถามเฮาเข้าเลยติ
นะ เออนะ
แต่ว่าบ่ได้ยินนี่เนาะมีแต่เฮาเว้าแต่มันได้ยินอยู่พุ่น
บ่บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เออแต่ว่าเขาออกมาจากพุ่นน่ะมันบ่ดังแม่นบ่
บ่ดังแต่ว่ามันแต่ว่ามันได้หั่นประมาณซ้ำ
มันห่างได้เป็นจักเมตร
ซ้ำได้หั่นน่ะมันได้
หึ
ซ้ำได้หั่นน่ะมันได้
แต่นี่ซ้ำได้หั่น
ได้หั่นไปหาโรงงานน่ะได้
เออ
คันเหนือจากได้หั่นออกไปแล้วบ่ได้เพราะว่ามันนอกจากควบคุมเครือข่ายของเขาแล้ว
มันเครือข่ายเนาะ
แม่เหล็กของเขาแล้วนะ
อืมๆมันแบบบลูทูธมันบ่เชื่อมกันแล้วหั้นนะมันมันยาวเลย
แม่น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 คือว่าคันของอัน คันของได้หั่นกับอัน บนโรงงานเฮาน่ะแม่นเครือข่ายเดียวกัน
อืม
นะก็ใช้ว่าตัวเดียวกันคือกันนะ
โดยๆอา
แม่น
คัก
นี่
คักแล้วคักแล้ว
คือวิทยุนี่ก็คือเครื่องสื่อสาร
เป็นวอพี่น้อง
อืม อืม
อ่ะเบิ่งพี่เกษาเพิ่นแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันคือว่ามัน มันชุบได้มันชุบใจร้อนดิแกงใหม่ มันไงแต่มันกินมันมันบ่เป็นตาเลย
คุยบ่
จากเนี่ย แกงไม่เปลือกแกงน้อยอย่างเดียวเลย
ใส่หลายเลยจั่งแซ่บ
เวลาเจ็บหลายเจ็บ
โอ้ยก็คือน้ำเป็น
อืม
หลาย
นัวแหละมันก็คือน้ำแกงใหม่แกง
เขาว่าแป้งนัวแป้งนัวผมร่นแม่นบ่ เกี่ยวบ่
ผมหล่นแม่น
เออ
เป็นนัวยังบ่เป็นบ่เป็นหยังดอกมันมันมันสำปะหลัง
ลืมถามปีใหม่กินนี่ไปลิ้นไสกินนี่
มาเรียนอยู่บ้าน
ก็เห็นไป
โอ้เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
คือไปน้ำสองน้ำเซ
ไปอันนั้นเที่ยวเซทำซอย
เออคนหลายบ่
หลาย
บ่ไปอันนั้นไปหาดทรายขาว
อืม
หาดไซคากับน้ำเซอันเดียวกันนะว่าในเซทำซอยอัน
เออการเดียวกัน
อืม
เดียวกันหาดไซคาเซทำซอย
ม่วนแหล้วเนาะ
เอาใส่ใส่ใส่ลงใส่
ไปไปสองคนนี่บ่
ทำมาเลยบ่
ใส่หมดรถ
เอา
เอาไว้เนี่ยเอาไว้มันนอง
เห็นในเฟซสิดอกป้าว่าเพิ่นไปเที่ยวไสเด้ว่าสองเฒ่าเพิ่นว่า
อืม
ไปล่องเรือบ่วะ
เมื่อบ้านโอเค
ฮะ
ถ้ากับเมื่อบ้านเอารถจักรคันหลัง
เออ
เมื่อตั้งแต่หกโมงครึ่งบ่ได้ฮอดบ้านเลย
เมื่ออั่นรดส่งพ่อแม่บ่
แม่
อืม
เมื่ออันเอาส่งเพิ่นหุ่นดำแบบหัวเพิ่น
อืม
แล้วก็คือมากับมาส่งผู้นี้ต่ออีกส่งไม่เท่าส่งลุง บ้านนั่นนี่อีก บ้านไปรอบอีก
แม่เฒ่าอัน อัน
พามี
เขามีนะ
แม่
อื
ป้ากับมาส่งเพิ่น
ม
เอิ้นหญ้าก็ว่าแม่น
อีก
เป็นยากว่าแม่น
เอิ้นหญ้า
อืม
เออ
น่ะเพื่อนผู้นี้ถือเป็นลูกชาย
เพิ่นนั่น อันนั้น
โดย
บุญกับ สินพื้นหนึ่งกับเสื้อพื้นหนึ่ง
เออ
แล้วพี่ก็สินพื้นหนึ่งกับเสื้อพื้นหนึ่งกับเงินแสนหนึ่ง
โดย
เฮาก็บ่มีเนาะโอเค
แม่น ตามเรามีแหล้วเนาะตามงบเรามี
แม่นตามทางเฮามี
อืม
อยู่เพิ่นก็เงินแสนหนึ่งพี่ก็เงินแสนหนึ่งให้เพิ่น
แม่น
อืม
ปีใหม่ก็อยู่ดีมีแรงบัดนี้
แม่น
รับโชคเต็มเต็มบัดนี้เนาะ ปีใหม่และสงกรานต์แหละ
แม่น โอ้ยส่งส่งวานนี่
มาหน้าบ่นั่นได้เอามีดนะนี่
เพิ่นบอกอัน เพิ่นบอกเลขยังเลขอยากจบดีบ่เท่เอ้ย
เลขหยังน่ะ เลขหยังน่ะ
อันอ้าจบอ้าจดเอาอย่างดีบ่ได้ซื้อ
เออ
เลขเพิ่ง
เลขผึ้ง
แม่นมันออก
ถูกบ่ถูกซ้ำบ่
บ่ได้ซื้อ
แม่นหยังถูกได้ล้าน ล้านห้า
ฮะ
<chuckles>
อันอ้ายก็จดไว้อย่างดีว่าสิซื้อเลขเพิ่งเลขเพิ่งก็เลขกบว่ะ
อืม อืม
เพิ่นบอกว่า คืองวดสิมาว่าสิซื้อเลขอันนั้น
เออ
ว่าสิซื้อเลขว่าสิซื้อเลขกวางกับเลขปลา
เออ
ปลาสองปลา นั่นน่ะ
อืม
ปลาคาปลาแกนมาเพราะว่าพ่อเฒ่าในบ้าน
อืม
บ้านโพนแต่เด้
แล้วบอกติ
แม่น เราบอกขี้แล้วเราเด้ตอนนั้นเราฝันว่าเราฝันเห็นงัวงัวกับควาย
อืม อืม อืม
เพราะว่าควายก็มันตะกงเฮาควายเขาบอกว่านี่
อืม
คันมันงัวมันกวางเด้อว่ะ แล้วออกควายอีหลีมื้อนั้นเฮาบ่ได้ซื้อมื้อนั้น
เออ
นั่นน่ะ คือเมื่อวานเฮาจดไว้แล้ววานนี่น่ะ
อืม
เฮาคิดว่าเฮาคิดว่าเฮาว่าจะเอาฮู้ละ ห้าพัน เนี่ย คืออันล่าสุดเนาะคือเฮาออกรถคันนี้นี่โชคเด้
อืม
โชคนำรถโชคนำมานะรถคันนี้นะ
เขาไปกินในพุ่นเลย
อืม
ก็ว่าโชคนำมาเฮาถึงเลข ห้าแสน
กินกินมา
มันรู้จักคันนี้
อืม
รู้จักคันใหม่ของเขานะ
อืม ถือว่าได้ให้โชคอยู่เนาะ
แม่น
อืม
ให้โชคให้ลาภรถคันนี้
โดย
ก็เอาเพิ่นโหดสูงแล้ว
อืม
เอาน้ำหอมน้ำหอมน้ำวัดน้ำว่ามากับโหดสูงเพิ่น
อืม
อยู่ในเพียงคือกลางคืนมาเนี่ยอ้ายบ่ได้เอาไว้กระด้างแล้วรถคันนี้นะ
บ่
อ้ายขึ้นถึงนั้นเลย
อยู่กันเทิง
แม่นก็ไว้
ดีแล้ว
ก็ไว้แต่คันแดง
อืม
แม่น
มันบ่แม่นหยังดอกรถไทยคุมื้อนี้เขามัก
แม่น
เขามักพวกโจรพวกขโมยนะ
คือคือเฮาบัดเทื่อเฮานอนหลับกลางค่ำคืนนำบัดเทื่อเขาตัดตะนางตัดทางเขามาเอานะ
แม่นบ่รู้เมื่อใดเขาขี่มันมาหนีบหนีบหนีบ ฮ้วย ยู่ออกก็เรียบร้อยแล้ว
แม่น
เรานอนสิรู้เมื่อหยังว่าหมูว่าหมาซั้นแหล้วมันดังแก๊กๆเนาะ
แม่นเพราะว่าคันเขาว่าเพราะว่าอ้ายนอนนี่เพราะว่าอ้ายก็อยู่ข้างในเนาะเพราะว่าหลานนี่ก็นอนบังรถเลยเด้ นะเพราะว่ารถนี่ก็อยู่บนห้องน้ำพี่อะนะรถ
เออ เออๆ
รถจักรอ้ายนะเพราะว่าทางในก็มีแต่คนทางในก็มีแต่คนนะ
โดย โดย
นอนนะเพราะประตูนี่อ้ายก็ปิดอย่างสนิทเลย
อืม
นะอืม
โดย พากินข้าวบัดนี้
แม่นหากินข้าว
ไอ้กล่องเลยพี่น้องเอ้ย
สิถ่ายผู้สาวกินข้าวก่อน ได้บ่
<laughs> พุ่นกินพุ่นเขา
<laughs>
ไปกินบนพุ่นเขา ไปกินบนเดินแล้วเขาพวกแก้วพุ่นไปกินนอกพุ่นเข้านะ
กินแล้วเด้อ กินแล้วเด้อ
อืม
บ่ต้องอาย
กินได้แหละ
อืม
ไปยา อืม
โอ้
ต่างประเทศผมมองเห็นหรอก
อา
ไม่ได้เข้าค่ะ
มีแฟนบ่คนละบ่นี่
โสดโสด
โสดบ่
เปิดไว้
ตักอีอยู่เธอจะได้ตักใหม่
มีแต่คนโสดเนาะ
ตัก ตักสองถ้วยแล้วแกงใหม่ ตักออก
หลักสาวเสือดำบอก
สาวสีดำเรามีแฟนแล้วบ่จ๊ะ
บอบี
มีบ่ มักหั้นแหล้วเนาะ <laughs> คนหลาย มาแม่พี่เกษาเฮ็ดหยังน่ะ
นั่งถ้วยก่อน
อืม
ถ้าอยากอยู่ก็จะอยู่กูไปอยู่ดะวางกับกูแบบนี้ กูบริเย็นแต่แม่กู กูเล่นก่อน อย่างก็ กูเล่นก่อนกูไปอยู่นะ
เล่นกล้องเลย กินละ
เดี๋ยวไปไหมกินข้าวเที่ยวกินข้าวแล้ว
เรียน
เอามากินข้าวกินข้าว
เป็นตกกบห้ากันแต่งกระหูกัน
ไปมากินข้าว
เราจะเป็นมาเด้อพี่น้องที่เขา อีแม่องค์นักนี่ได้ได้กล่องได้อะ เป็นสลิปแดงออกมาพอแห้ง
เอากินข้าวกันเดี๋ยวจะตอบไปเลย อ้าว
อืมติดดีแน่สรุป กินข้าวไปใส่เอ็มได้ไหม ยังไก่กล่องยืนแค่กระเด็น ยืน ก่อน
มามาข้าวมามา ออกมาแล้วนะ
บ่ต้องกินบ่ต้องกินอ่านก่อน
ว่าเขาไม่ได้เปิดนะเปิดอันนี้ภาษาแบท
เออ ไม่ได้เปิดเราไม่ได้เปิด
ภาษาแบทนี่คือ
เราจะเปิดไม่ใช่ภาษาไปอะไร
นะ
กินละ
ของเราปิดคลิปผู้แห้งละ
กินนะ
อืมเจ้าข่อยนั่นดิ
คอยสิลงพยายามแต่เกิน
นั่นดิเราปิดคลิปผู้แห้งดิ เราจะลงผู้แห้ง เราจะโหลดเราจะโหลดเลย
ฮะเจ้าจะปิ้นไม่ใช่คอย
อืมเราจะโหลดผู้แห้งเราโหลดเป็นคลิปนะ ใครจะไปถ่ายว่าสามสิบนาทีพอแล้ว ถ่ายสิบห้านาที
มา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 
มามาทำมามา ออกมา เราปิดกล้องพอแห้งเลย เราไปเปิดกล้อง เออพวกเจ้าจุ่มเหมือนไม่แน่เราตีกล้องใส่ไม่แน่ อืม เราลงก็เห็นแล้วเลยพวกเจ้าก็เบิ่งแล้ว ตามมาแล้ว เห็นแล้วเลย พวกเจ้าก็หย่อยแก่พวกนั้น
คอยกินแม่ ข้าวสิแขนแขนสิข้าว
อืม
จะเห็นคือคลิปตัวนั้นอีก จะ ยังก็
โอเค
คลิปนั้นตัวของเบิ่งอะไรแบบ
อืมชอบอยู่
ไม่คอยคอยไม่
มันมาแบบ
อืมชอบชอบอยู่
สบายดี เออ ดีสบาย จะพูดขนาด
ใช่เออพวกเราใช่ไหม
จะนอนกินข้าวแล้วก็ไปเลยหนึ่งละ
เงย เออไปแล้วเนาะ
จะมุ่งเขางานนะ ตัวเลขครับ
ไปเขาเลย งามเลย หาโมงออกมา
วัยรุ่นด้วยล่ะ
เออไป
อ้ายก็ออกมา
อีแม่
อย่าเลย
อืม
บอกว่ามันฮอต บ่ไหว
เราปิดแต่หึงแหละ
ฮอตฮอต
ไปก่อนไปก่อนมัน เดี๋ยวผู้สาวอายไปข้างเขา
นั่นเท่เลย